ในความฝันบ่ครับ
ในความฝัน ฝันว่าขี่รถลูกชายเหาะ
เหาะ
เออ เหาะ เหาะ
ขี่รถเหาะ
เออ ฝันมื้อแรกนี่ฝัน
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีทุกท่าน วันนี้เดินทางมาวัดบ้านอีเมงนะครับ หรือตามผู้ใหญ่พลคนฝันแม่น ผู้ใหญ่พลคนฝันแม่นนะครับ ฝันทีไรไม่เคยพลาด มีแต่สามตัวเลยนะครับ ฝันแม่นมาก ตามไปดูว่าผู้ใหญ่พลฝันว่าอะไรหรือได้ตัวไหน ตามไปดูเลยครับ ก่อนจะผ่านไปฟังตัวเลขผู้ใหญ่พล อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีก่อน
ครับ สวัสดีครับ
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 ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ได้มาตามหลายงวด
ห้าหกงวดแล้วเนาะ
เพราะว่าเราก็ยาก เพราะเราหาตัวยาก
ซ้ำพระเอกดิ
ซ้ำพระเอก <laughs> หาตัวยาก บ่ค่อยได้อยู่เนาะ
ครับ
มื้อนี้อยู่วัดพอดีเลย เป็นสิมีงานหยังครับ
มีงานเตรียมไว้
ประชุมสงฆ์บ่
ประชุมคณะสงฆ์เพิ่น
ครับ เพิ่นว่าพระสิมา
แล้วก็พระสิมา 50 กว่าวัด
50 กว่าวัด
หมดอำเภอนั่นแหละ
ครับ
มาแล้วก็เลยมาเตรียม ก็พ้อกันกับ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ หมู่เจ้าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ
ยูทูบเบอร์
เออ ยูทูบเบอร์ติ
แอดมินหลายๆ ช่อง
แอดมินหลายๆ ช่องนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ มัน 15 ช่องหมดมื้อนี้
มาเบิดครับ
เออ แล้วก็
อุบล อุดร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ หนองคาย บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ มาเบิดเลยมื้อนี้
มาเบิด
มาเบิดเลย
อำเภอข้างเคียงเนาะ
อำเภอข้างเคียง
จังหวัดข้างเคียงก็มา
มาเบิด
มาก็สิมาหาแนวทาง
ก็แนวทางแล้วว่าผู้ใหญ่เคยฝันแม่นเนาะ
เออ ก็เคยฝันแหน่ดอก แต่ว่างวดว่าหั่นก็ซื้อเลขตัวเก่า
งวดว่าหั่นน่ะ
504
เอ้า
มันออก 50 มันออก 503 เนาะ
คือบ่ว่า 503
วาสนาเฮาเด้
<laughs>
เลขล่างก็ซื้อ 88 ออก มันออก 89 เนาะ ก็ซื้อกับหลานสาวนางการ ตัวละ 500 ตัวละ 1,000
โอ้ ถ้าซื้อขึ้นลง
มันคนใจเดียว
คนใจเดียว
เออ
แม่นบ่
เลขล่างก็บ่ใครอยากเอา เลขอันใต้ดินก็บ่ใครอยากซื้อดอก
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ เออ งวดนี้ก็คันพี่น้องอยาก FC เทิร์น FC เนาะ แม่นบ่
ผู้รับชม
เออ ผู้รับชมก็สิหาแนวทาง ก็เคยฝันแหน่อยู่ดอก ก็กับพ่อใหญ่แก่นก็โทรหากันอยู่บ่เซา แต่ว่าหั่งมันบ่ใครได้หวย
บ่ค่อยได้พ้อกัน
เออ บ่ค่อยได้พ้อกันนะครับ งวดนี้ก็ได้
ฝันจั่งใดครับ
ว่าขี่เครื่องบิน มาลงหน้าบ้านพี่สาว เอ้า สูมาจากไส มาจากพุ้นละ มาจากอันอุดรพุ้นนะ ให้กูบัดไป ให้กูไปนำเด้อดอก บัดสิขี่เครื่องบินเขา เครื่องบินพังหมดเนี่ย เลยบ่ได้ขึ้นเครื่องบินนำเขา คันมันขึ้นไปมันตายว่ะ เหมือนไปเที่ยวนำเขา ขี้แตก ขี้ 14 เที่ยคืนเดียว <laughs> ก็เลยได้ฝันได้เลข ขี่รถลูกชายเหาะ เลขทะเบียนรถ 835
ทะเบียน 9835
9835
รถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ ก็บ่ค่อยได้ฝันเนาะ แต่ว่าก็ลองเสี่ยงรถใหม่ของลูกชายเบิ่ง 6158 มันสิออกนำก้นประจำ งวดบางหันก็ซื้อถิ่มไว้ 10 ใบอยู่ดอก ซื้อ 158 นะครับ ก็
อันคันว่าที่ขับว่าได้เหาะนี่คนละคันบ่ครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
อ๋อ
ก็มันได้กินย้อนอยู่คันน่ะ ได้กินย้อนทุกเที่ยวนั่นล่ะ เออ
ฝันเกี่ยวอะ
คันฝันเกี่ยวได้กินอยู่ เลขโต๊ด ออกโต๊ดตรงเท่านั้นก็ 935 เนาะ
ครับ
อันเท่านั้นก็ได้ 20,000 กว่าบาทอยู่ ก็มีแนวทางมีส่ำนี่ล่ะ พี่น้องคันอยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงเบิ่ง ฝันก็บ่ค่อยได้ฝันดอก คนลำบากเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ดูแลพี่น้อง น้ำก็มีปัญหา แต่มื้อนี้ก็มาเตรียมงาน ก็สิเตรียมผูกปอกผูกผ้าเพิ่นมา เขาเอิ้นเนี่ย เขาเอิ้น พันมันพักยศเนาะ มันเนาะ ใบรับรอง
ใบรับรอง
เจ้าคณะ
เจ้าอาวาสนี่เจ้าคณะ
เออ เจ้าอาวาส เจ้าอาวาส ครับ
อ่ะ นะครับผม เอาผู้ใหญ่นะครับ ในงวดวันที่ 16 เนาะ
ครับ
ได้ให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นรับชมอยู่ทางบ้านครับ ผู้ใหญ่มักตัวใดที่สุดครับผม ให้พี่น้องเพิ่นได้
มักที่สุดก็ 935
ตัวใดนะครับ
935
935
935
ครับ
935
เออ แต่ว่าหาง
สามตัวนี่บ่ครับ
สามตัว
สองตัวนี้มักตัวใดครับ
มัก 35 นี่แหละ สองตัว
สองตัวมัก 35
ครับ แต่ว่ากันเบิ่ง กันทะเบียนใหม่รถของลูกชายเบิ่ง 158 อันนี้เป็น เออ มันได้ทะเบียนใหม่มา
ได้ทะเบียนรถใหม่
ทะเบียนรถใหม่
ผู้ใหญ่ฝันนี่ ผู้ใหญ่ฝันได้ขี่คันใดครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
คันใดครับ ทะเบียน
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
ที่ได้ขี่ฮอน่ะ
แล้วเราขี่ฮอน่ะ
ครับ ทะเบียนนะครับ
8935 เลขสี่ตัวนะ
ครับผม ขี่คันนี้เนาะฮอเนาะ
ครับ เขามาขี่ฮอ
ครับ 935
บัดทีนี้สิไปนำเมีย สิไปนำพี่สาว เครื่องบินบัดพังหมดเลย รถคันนี้พังหมดเลย ขึ้นบ่ได้ <laughs> ก็เลยมีความฝันส่ำนั้นละ
ครับ อันที่ว่าของผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมานะครับ งวด ฝันจังไดครับ ที่ว่าฝันได้ 504 นะ
ฝันว่าเลขออกตัวเก่า ก็เลยซื้อ 504
คือ 504 กับ 88
กับ 88
อันละแต้ม
ผิดอันละแต้ม 88 เนี่ยก็ซื้อใต้ดินนี่ 88 น่ะ ลอตเตอรี่ห้าใบ 88 ซื้อนำหลานสาว 500 วะ ตัวเดียว 500 เลย บ่โตดบ่กลับ <laughs> ของกลับบ่ได้เนาะ ก็มีส่ำนั้นแหละครับ
สัตว์วืดเดียวเนาะ สามตัว
ถ้ามันยิงนกกับขนโล้นโพเนาะ
ว้าย ขนโล้นโพแล้วแหละ เก้า ไอ้ 504
504
ออก 503
เขาว่าเลขออกตัวเก่าแล้ว เลขตัวเก่าก็เลยซื้อ
ข้างล่างซื้อ 88 ออก
89
89
ครับ
มื้อนี้ก็ความฝันของพ่อใหญ่ฝันว่าได้ขี่รถเหาะ
ฝันว่าขี่รถเหาะ
ทะเบียนรถก็คือ
8935
ตัดเอาตัวท้าย
ครับ
ตัวท้ายก็คือ 935
935 ตัวท้าย
ถ้าพี่น้องมักตัวหน้าก็แล้วแต่เด้อ
ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ก็ลองเสี่ยงๆ เบิ่ง เสี่ยงให้ เสี่ยงพอประมาณ จะให้พอเบียดกัน
ครับ
เออ มักมันเนาะ
ครับ
เออ ก็บ่คือกัน โชคชะตาก็บ่คือกัน เออ มาเว้าสู่กันฟัง ผมอยู่ประกอบ ผมบอกอยู่ ต้องไปลองเสี่ยงเอาเนาะ ไปเฮ็ดจังใดก็ได้จังนั้นครับ ครับ ครับ
นะครับ อยู่บ้าน
ขอโชคขอพร
ขอโชคขอพร ขอโชคขอลาภ ขอตำแหน่ง ขายที่บ่ได้ ขายไฮ่ขายนาบ่ได้ก็มาบวงสรวงเราไว้ มาบอกเราไว้
การเงินการงาน
การเงินการงานอยากเลื่อนขั้น จั่งลูกสาวผมก็อยู่สระแก้วก็มาเหรอ
โอ้ ได้ย้ายมาแล้ว
ย้ายเดือน มาขอนำลาวเนี่ย เดือนตุลา
ครับ ได้ย้ายมาแล้ว
วันที่ 2 ตุลาก็จะย้ายมาจากสระแก้ว
นี่เด้อพี่น้อง อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังผมนี่แหละ หลวงปู่สมิทดำ
ผู้ใดขอหยังก็ได้เนาะ
แต่ไฟก็บ่ไหม้เพิ่นเด้ สมัยแต่ก่อนนี่ เคียงงอกเคียงแห่เคียงบุญมานี่ คันบ่จุดธูปนี่บ่ติด ครับ
จดเลยครับผม
เบิ่งเอาเด้อ FC ต้องการ มักก็ซื้อ บ่มักก็บ่ซื้อ ฝันสบกันก็จั่งค่อยซื้อ ผู้
เว้าสู่กันฟัง
เว้าสู่กันฟัง เพราะเป็นแนวทาง ครับ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อ เลขของผู้ใหญ่นี่ ถ้าบ่เข้าตรงแบบงวด 63 เนาะ
63 36
63 นั่นบอกตัวเดียว แต่ว่าบ่ได้บอกสามตัวเด้
บ่ บอกสาม
เข้าตรงๆ เลยครับ
เข้า 36 ตัวเดียว
แต่ว่าหลังๆ มานี่ขึ้นแต้มลงแต้ม
เออ พลาด ครับ
อันนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ขึ้นแต้มลงแต้มนำแน่นี่ ถ้าตัดเล่นสองตัว
ตัดหน้าตัดหลังใส่เอา
ครับ ชัดเจนเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับแนวทางความฝันเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
เป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆ เลยครับ
ครับ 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 ครับ
FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ตัวเลขผู้ใหญ่ผลหรือผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยู่บุรีรัมย์นะครับ ให้แนวทางฝันแม่นๆ นะ ใครชอบก็จัดเด้อนะครับ FC เลขที่โชว์เมื่อสักครู่ ใครชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้ เลื่อนผ่านได้นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นความฝันนะครับ ฝันแม่นแอดก็ตามให้เด้อ FC อย่าลืมกดแชร์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินเด้อ มีกำลังใจเดินหาแนวทาง FC เรื่อยๆ นะครับ ตลอดไป สาธุ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม